คริสเตียนกินหมูได้ไหม ในคลิปวิดีโอนี้อยากจะให้คำตอบสั้นๆสำหรับคนที่กำลังสงสัยในเรื่องนี้ ส่วนหนึ่งของระเบียบการปฏิบัติที่พระเจ้ามอบไว้ให้กับชนชาติอิสราเอล คือมีอาหารบางอย่างที่เขาจะกินได้ มีสัตว์บางอย่างที่เขาจะกินได้ แล้วก็มีสัตว์บางอย่างที่ชนชาติอิสราเอลจะกินไม่ได้ การกินอาหารบางประเภทและไม่กินอาหารบางประเภท จะแยกแยะเขาออกมาจากชนชาติรอบข้าง เขาจะเป็นชนชาติบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่มีเอกลักษณ์เป็นคนของพระเจ้าไม่เหมือนชนชาติอื่นๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือหมู ชนชาติอิสราเอลถูกห้ามไม่ให้กินหมูในพระธรรมเลวีนิติ แล้วทีนี้นะครับคำถามที่สำคัญสำหรับพี่น้องคริสเตียนเราณปัจจุบันคือว่า เราจะต้องรักษากฎเกณฑ์ต่างๆ ในเรื่องของกินเหมือนชนชาติอิสราเอลหรือเปล่า เราจะต้องหลีกเลี่ยงการกินหมูปลาดุก สัตว์ต่างๆ หรือเปล่า ในมาระโกบทที่ 7 พระเยซูบอกว่า แม้แต่พวกท่านก็ยังไม่เข้าใจหรือ พวกท่านไม่เห็นหรือว่าไม่มีสิ่งใดจากภายนอกที่เข้าไปภายในมนุษย์แล้ว จะทำให้มนุษย์เป็นมลทิน เพราะว่าสิ่งนั้นไม่ได้เข้าไปในใจ แต่ลงไปในท้องแล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป เป็นการประกาศว่าอาหารทุกอย่างสะอาด อาหารทุกอย่างสะอาดในพันธสัญญาใหม่ บางคนจะบอกว่าคริสเตียนที่กินหมูกำลังไม่เชื่อฟังพระเยซู แต่มันไม่ใช่ครับ เราต้องเข้าใจพระคัมภีร์ในบริบทของมัน ณ ตอนนั้นนะครับ พระเจ้ากำลังให้คำสั่งกับชนชาติอิสราเอลในฐานะชนชาติพิเศษของพระเจ้าสมัยนั้น แต่เมื่อไม่รักษาในเมื่อมีการล้มเหลว พระเจ้าบอกว่าจะมีพันธสัญญาใหม่ เราดูในพระคัมภีร์ใหม่แล้วพระเยซูก็เปิดเผยว่าอาหารทุกอย่างสะอาด สิ่งที่ชนชาติอิสราเอลกินไม่ได้สมัยพระคัมภีร์เดิม คริสเตียนเราสามารถกินได้ ในพระเยซูคริสต์เรามีเสรีภาพที่จะกินอาหารทุกอย่าง โคโลสีบทที่ 2 บอกเราว่าเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครพิพากษาท่านทั้งหลายในเรื่องการกิน การดื่มในเรื่องเทศกาลหรือวันต้นเดือนหรือวันสะบาโต สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของสิ่งที่มาในภายหลัง แต่ตัวจริงคือพระคริสต์ ข้อปฏิบัติเหล่านั้นนะครับ ที่เปาโลกำลังพูดถึงในพระคัมภีร์ข้อนี้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้ชาวชนชาติอิสราเอลรักษาชั่วคราว จนกระทั่งพระเยซูคริสต์เสด็จมา เมื่อพระเยซูคริสต์มาแล้ว เรามีตัวจริง สิ่งเหล่านั้นผ่านไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นสำเร็จสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่า คริสเตียนมีเสรีภาพในการกินหมู คริสเตียนมีเสรีภาพในการกินอาหารทุกอย่าง การมีความสัมพันธ์ที่ติดสนิทกับพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของกินครับ เปาโลบอกว่าอย่าให้ใครพิพากษาท่านในเรื่องการกิน มันไม่สำคัญครับ จะกินไม่กินก็แล้วแต่ละครับ แต่อย่าสั่งคนอื่น อย่าห้ามคนอื่นครับ กินก็ได้ ไม่กินก็ได้ แต่มันไม่ใช่ข้อห้ามจากพระเจ้าสำหรับพี่น้องคริสเตียนเรา ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้อง